ไม่มี เงียบ โดนครับไซส์สวยด้วยไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์สวยตัวนี้ครับ ตึงเลยครับ ตึงเลยเต็มปากแล้ว ประมาณ3 กว่า 3 ขีดกว่าๆครับเกือบ4ไว้ครับ ตึงเลยครับประมาณ3 ขีดแล้ว เดี๋ยวที่กัดหนูยางแคระครับผม โอ้ยเต็มปากแล้ว ไม้คลอง สองน้ำครับ ก็ลอกไป นานแล้วผมหลายวันแล้ว อันนี้น้ำมันลดแล้วมาตีดูครับ ดูนะครับแต้มแรกครับผม ประมาณ3 ขีดครับผมไซส์สวยเลย ไปครับติดตามชมกันต่อครับ มีปลาไหมครับ ว้าแดดดีจัง นก นก นกเอ๋ยนก มันล้มเลย สับ โอ้ยลม โอ้ย โอ้เต็มปากเลยครับ โอ้ย โอ้ ไปได้ยังไงเนี่ย ดูครับ ตัวเล็กมากนี่ผมได้เป็นสถิติใหม่เลยเนี่ยโอ้ หัวไม่โป้งเลยตัวเนี้ย เนี่ยครับเท่าเลย สถิติใหม่นี่เข้าไปเต็มปากเลยครับดูดิ <laughs> โอ้ เหยื่อที่กัดเม่นเอ้ยหนูยางแคระ ดูสิ สถิติหม่อมผมเลยนะครับตัวนี้ครับ ดันครึ่งขีดครับตัวนี้ <laughs> โอ้ ถ้าหัวไม่โป้งเลยครับใหญ่กว่าหัวไม่โป้งหน่อยนิดนึง ปล่อยไปครับ เล็กมากเลย เข้าไปเต็มปากเลย หมายนาครับ ไปครับติดตามชมบรรณาต่อครับ อ้วนเปล่า ไม่มี กัดใต้น้ำ เหยื่อจมแล้วก็กัดใต้น้ำ ตัวไม่ใหญ่ ช่อนนาน่ะ <coughs> ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อยครับ <laughs> เหยื่อที่กัดหนูยางแคระเข้าปากล่าง <laughs> ไป ไป ตัวมันเล็ก ปล่อยไหมครับ ถ้าได้หลายๆ ตัวโอเคอยู่ แต่ดูทรงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัว <laughs> กัดใต้น้ำตรงนี้ครับ มันเหยื่อสีชมพูหวานแหววนะครับ ตีไปเหยื่อหายตรงไหนไง มองเห็นง่ายครับ ผมเลยเลือกสีนี้ครับ ไปครับ ติดตามชมผลงานต่อ ไป ขึ้นน้ำโน้นพอดีเลย ช่อน ไม่ใช่ ช่อนนี้ครับ หลุดครับ อ๋อ หลุด <laughs> อ๋อ โดนนะ ตัวไม่ใหญ่ เห็นขึ้นน้ำ นี่ ตัวเล็ก มีแต่ตัวเล็กนะ หลุดแล้ว หลุดไปแล้ว